โอ้ย
ขอทราบตำแหน่งที่ลงด้วยปูติน
กำลังวิเคราะห์อยู่ คิดว่า ฝั่งนี้
ต้องเคาะกี่ทีวิเคราะห์เนี่ย
โอ้ยฉันกดผิดฉันโดดไปแล้วชิบหายละ
เข้าช่องไหนนี่
กำลังตามไป mark 3 mark 3เห็นไหม
ปั๊มมีของ
ลงไปเลยละฮะแล้วกัน
เหมือนพลทหารเกมลงผิดที่อะ สัญญาณโดนรบกวนหรือเปล่า ได้ขาแล้ววะ โอเคไป โอเคไป
ฉันต้องการเลือด ฉันต้องการฆ่า
หมดครอบไปรับภารกิจเลย
ล่าข้าหัวใคร วะ
Bounty targets identified. Weapons free.
แม็กซี่โรส4
Enemies dropping into the AO.
เฮ้ยมีคนลงมีคนลง
แก ไหน
All bounty targets are KIA. Well done.
โดนไปหนึ่งนัด
ฉันเห็นอยู่เห็นอยู่กลางถนนกลางถนน โอ้โหปืนอย่างดีด ดีดดิ ใครมาลาดคิวฉัน ไอ้กังระวังวะ
ล่วงสอง นายชอบลัดช็อตอะ
ฉันเรื่องเก็บคิวนี่ต้องมอบให้พลทหารเกมแกดูสิไปดุมๆคนเดียวน่ะ
อืม
ฉันเอาหน้ากากแป๊บนะแล้วก็ อะไรวะเนี่ย ไปด้วยกัน ฟาร์มแถวนี้มีร้านค้า อุ้ยได้20,000แล้วว่าเราซื้อไอเอาโหลดได้นะ
ไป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 ซื้อเอาโหลดเลยไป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 
ไปตอนนี้ละฉันว่าน่าจะเคลียร์อยู่แถวนี้
หอมปอยก่อนหอมปอยก่อน
ไป ก่อนที่ไอ้วงจะเข้ามาแกพี่เอ้ยข้างหน้ามี ไอ้ตรงที่ซื้อเลย ตายดิตายดิตายดิ มีเปล่าวะ
เคลียร์ก่อนน่าจะมีหลาย
มีอีกเปล่าวะ
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนเร็วหอมปอยก่อนหอมปอยก่อน
เคลียร์ก่อนเคลียร์ก่อนแกดูก่อนมีคนหรือเปล่า
เร็วโจ้งสตังมาโจ้งมา
มา
โจ้งมาเร็ว
ฉันจะโจ้งให้
ครบยัง
โจ้งมาเร็ว
อยู่นี่อยู่ที่ปูตินนี่ไป
อ่ะ
Head to the safe zone.
อ่ะ นี่
เคลียร์ได้แล้วไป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  เราจะไปขว้างตรงอื่น
Loadout drop headed your way.
กูจะใช้โดรนทำไมวะเนี่ย
โอเค ระวังมีคนลงมานะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะมาซื้อเพื่อนๆลองดัก
ไปกันเถอะเราไปฆ่าคนกันเถอะ
ไปด้วยกัน ฉันว่าตามพลทหารเกมไปเพราะว่าเขาชอบไปดุมๆเราต้องตามเขา
ข้างหน้านี่ ไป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  กันด้วย
ใครมาบีบแต่เรือวะ <laughs> เห็นไหมเขาไปดุมๆคนเดียว
เฮ้ยข้างหลังข้างหลัง
เฮ้ยโปรดาคอปเตอร์ โปรดาคอปเตอร์มารีบมา รีบข้ามฝั่งมา
ยิงช่วยอยู่ยิงช่วยอยู่
ยิงสนับสนุนอยู่รีบฟาร์มฝั่งมา แกล้มตรงนั้นฉันไปช่วยไม่ทันนะ
อุ๊ย ไม่โดนไม่โดน
พลทหารคอปเตอร์ แกรอดหรือเปล่าฉันว่าแกไม่รอดแน่ ชิบหายแล้ว
มันลงมาเพียบเลย
Enemies are dropping into the area.
แกต้องรีบมาละไม่รีบมาเพื่อนละเพื่อน
เฮ้ย ข้างหลังข้างหลัง
โหแม่งเยอะ
ใจมาใจมา
อย่างเยอะ อย่างเยอะอย่างเยอะครับ
หลังเราหลังเรา
อย่างเยอะครับ
หลังเราหลังเรา
อย่างเยอะครับ เก็บหลังก่อน
ฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
มันหายเลยวะ
เอ้ยนั่นตัวหนึ่ง
ไม่โดนครับ ปืนอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยบนบนบน
โอ้โหเดี๋ยวโอ้โห เกือบตายเกือบตาย หายใจแป๊บหายใจ
โอ้ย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 
ระวังระวังระวัง
ช่วยด้วย
เฮ้ยอยู่ในบ้านในบ้านปูติน ชิบหายอะ
Enemy soldier incoming.
โอ้โหอย่างเยอะครับอย่างเยอะครับ
Gas is inbound. Marking
ปูตินเคลียร์ก่อน ไม่ต้องสนใจฉันเคลียร์ก่อน เคลียร์เสร็จมาช่วยฉันหน่อย <laughs> ช่วยฉันหน่อยข้างหลังแก
ไม่ได้แล้วมันอยู่นอกวง
เฮ้อ
ขยับเข้ามา ไปเกิดใหม่เถอะไอ้น้อง อุ้ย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  เออหลังหลัง อยู่นี่แถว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 ข้างบน
มันลงไปแล้ว โอ้ย ฉันโดนเพื่อน
โอ้ยโอ้ยอยู่ตึกอยู่ตึก
เออ ไปไม่ได้แล้ว
And that's all they wrote.
เกิดใหม่นะ
เรียบร้อย
ถอยหลังกลับมา
Well-earned redeployment, soldier. Stand by.
ถอยหลังกลับมา
ตาลอยไปดิ
เดี๋ยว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  ไปเกิดใหม่เถิด เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ถอยหลังกลับมา เออ
กำลังไปแฮะ
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว ปูตินรอก่อน
Your squad mate is in the gulag. If they survive,
แป๊บแป๊บแป๊บ
they redeploy.
โอ้โห
ไปฉันมาช่วยนายได้ทันเวลาพอดีสินะ
ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง
Gas is closing in.
คิดถึงเหลือเกิน
เฮ้ยมี snipe เฮ้ยเฮ้ย snipe
สไนสไน
ชิบหายละ
มี snipe มี snipe มี snipe
ชิบหายละ โอ้โหแม่ง
โอ้โดนล้อมโดนล้อมโดนล้อม
Get to the safe zone.
วงบีบวงบีบ
โอ้โหแม่งอะไรวะเนี่ย เฮือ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 จะสั่งรับควัน ฉันกำลังจะตาย ฉันกำลังจะตาย
Squad mate has entered the gulag.
ปูตินก็กำลังจะ
They'll need to survive to redeploy.
ตาย เหมือนจะตายหมด กูว่าละ
โอ้เว้ย ที่ไหนโม่พวกเรา ไปสูไปหอมตังก่อนซื้อเปลี่ยน
ไปซื้อ โอ้โหแม่งแต่ละคน ฉันมาละ
ซื้อมาเดี๋ยวลงมาลงมาลงมา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
อะไรเก็บ ก้อนพวก
วันเจ้า โอ้ยเมาเป็นอย่างนี้
เข้าตึกก่อนเข้าตึกก่อนเข้าตึกก่อนนั่น
อ๋อ ไม่ได้เลยซื้อกันอะไร
โอ้ยขอเกาะขอเกาะไม่มีเกาะ
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
ใครมาขว้างระเบิดวะ
อ๋อ
เขาจงระเบิดมานั่น
กดผิด
<laughs> ทั้งจริงอย่างงี้
ใครมีเกาะขอเกาะด้วยแบ่งเกาะกันด้วย
มีสักคนอะก็คือ
ซื้อได้ซื้อได้ก็ซื้อได้
มันซื้อได้หรือเปล่าตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวฉันคุ้มกันให้
ระวังหลังระวังหลัง
คอปเตอร์
Loadout drops on the way.
อุ้ยเอ้ยมันโดดร่มมาโดดร่มมา ไม่ตายได้ไงวะมันใส่พระอะไรวะน่ะ
โอ้ มันอยู่ที่สูง อยู่ที่สูง
ไม่มีกระสุน ไม่มีกระสุนเพื่อน
เฮ้ยสไน
Gas is inbound.
ไม่มี ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุนเพื่อน
ไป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 
ไปไหน
อยู่นอกวงแล้ว
เฮ้ยมันกำลังไต
มามามา
Move to the safe zone.
มันกำลังไต กำลังไต่ขึ้นไป
ทำไมฉันไม่เห็นมันวะ
เอาให้สูง
ตามปูตินมาตามปูตินมาเห็นละเห็นละ มันไม่ตายได้ไงวะ
ออกมันแตก
Only 10 left.
เออตายสัก
เรียบร้อย
สวย
ทีครับ
เรียบร้อยหนุ่ม
ใส่พระอะไรวะ
ดูของดูของก็ดูของ
เอ้ยฉันว่าตรงนี้ก็ดีนะทำเลสูงดิ
วงบีบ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 
เฮ้ยมันอยู่หน้ามึงก่อน
เหลือสองคนหรือเปล่า
ฉันว่าอยู่บนดอยเนี่ยทำเลดีทำเลดีนี่
เหลือที่เดียวเหลือที่เดียวเหลือที่เดียว
ดอยหน้านี่ อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมาดอยหน้าเนี่ย
เราไม่มีสไน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆเข้าไป ชิบหายแล้วโคตรโล่งเลยว่ะ
หมอบนะกดหมอบนะ
เรามี snipe อยู่ที่ airdrop นะแต่เอาลงไปเอานี่ตายแน่เลยว่ะ
Gas is inbound, marking a new safe zone.
รอ หมอบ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 ดูแล้วรอ มันเหลือตัวเดียว
มันอยู่ไหนวะดูดิ
รอวงบีบ ดูแท้งน้ำด้วย
มีโดน โดนอะไรวะ
มันใช้โดนมันใช้โดนยิงโดนยิงโดน
โดนโดนโดน
ถูกเห็นละ
ถูกเห็นมาเห็นเราแล้วเพื่อน
เห็นเราแล้วเราวิ่งกันเรือ
อยู่นู่นอยู่นู่นนู่นนู่น
ไหน
มามามา
mark หนึ่ง mark หนึ่ง
ไปตามเกมไปตามเกมไป
ติ๊กสองรอบอ่ะไปยิ้ม
ล้อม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 
เรามีเยอะกว่า
นู่นนู่นนู่น
กระหน่ำยิงไปกระหน่ำยิงไป เดี๋ยวมันก็แตกเดี๋ยวมันก็แตก
ชาร์จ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 
กระหน่ำยิงเข้าไปมีอะไรใส่ให้หมดทหาร
ใส่ไปแล้วใส่ไปแล้วเอ้ยฉันล้มฉันล้มฉันล้มรีบเข้าชาร์จเลย
เฮ้ย
เรียบร้อย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ไอ้ดูแงว ไอ้ดูพอได้ระเบิดแต่เฟส
ไปยิ้ม